สี่ไปรำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหลสายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบหาดทรายดังคืนคืนรำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหลสายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบหาดทรายดังคืนคืน ว้าว เมื่อวานตอนบ่ายคุณครูไม่อยู่คุณครูไปทำธุระนะคะรู้ไหมว่าคุณครูไปไหนมา
ไปรับรางวัลมาครับ
อ่าคุณครูไปรับรางวัลมานี่ถูกต้องเลยค่ะนี่คุณครูจะบอกว่า
โอ้
เดียว ขอเชิญชมเรื่องราวของครูนกเล็ก คุณจิรพัฒน์สุการโฮมค่ะ
ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่
บุคคลที่จะได้รับรางวัลต่อไปนี้ คนนี้เป็นครูกทม ครูนกเล็ก จิรพัฒน์สุการโฮม เป็นครูจากโรงเรียนบางมดอังเปาวิทยาคาร เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร
กาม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 
อาจเป็นเพราะว่าเธอจบจากครุศาสตร์ สาขาวิชาดนตรีศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา การสอนออนไลน์ที่ใครว่ายาก ไม่น่าสนใจ เด็กเบื่อ ไม่อยู่ในพจนานุกรมของครูนกเล็กคนนี้ รางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคม ขอมอบให้กับยูทูบเบอร์ช่องครูนกเล็ก
ค่ะสิ่งที่อยากจะบอกก็คือขอบคุณนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนทั่วประเทศเลยนะคะในวันนี้ยุคนี้เราไม่ได้มีลูกศิษย์เพียงแค่ในห้องเรียนของเราแต่เราสามารถที่จะมีลูกศิษย์ที่สามารถที่จะเรียนออนไลน์พร้อมกันทั่วประเทศได้นะคะครูเข้าใจค่ะในสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้เข้าใจนักเรียนเข้าใจผู้ปกครองและเข้าใจคุณครูทุกท่านค่ะกับการเหนื่อยแล้วก็ยากลำบากกับสถานการณ์ในปัจจุบันก็อยากจะส่งกำลังใจแล้วก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนอดทนอีกไม่นานเราก็จะผ่านกับสถานการณ์เช่นนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจแล้วก็สู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะครูนกเล็กจิรพัฒน์สุการโฮมนะคะ ขอเชิญรับรางวัลจากท่านปลัดค่ะ และขอเชิญขอแสดงความยินดีด้วยค่ะครูนกเล็ก
คุณครูเลยอยากจะมอบรางวัลนี้ให้กับเด็กๆด้วยนะคะหนูก็มาเรียนเหมือนเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทั่วประเทศเลยนะลูกนะมานั่งเรียนกับครูนกเล็กแล้วทีนี้ครูนกเล็กเนี่ยก็บันทึกเทปวิดีโอนะคะเพื่อนๆเราก็ได้เรียนหนังสือไปพร้อมกับเราด้วยนะคะ
ช่วยพ่อแม่กวาดบ้าน รู้สึกดีใจครับ
หนูช่วยแม่ทำกับข้าวค่ะ
ช่วยแม่เก็บจานหลังทานข้าว
หนูช่วยแม่พับผ้า
หนูช่วยแม่กวาดบ้าน
หนูช่วยแม่ถูบ้าน หนูช่วยยายกับแม่ซักผ้า
หนูช่วยพ่อซักผ้า หนูรู้สึกดีใจ หนูช่วยแม่ทำกับข้าว หนูมีความสุข
หนูซักผ้า
อือหือ
หนูภูมิใจ
หนูซักผ้าหนูภูมิใจ อะไรอีกลูก
หนูเก็บผ้าหนูรักแม่
อืม ซึ้งซึ้งซึ้ง
หนูทำกับข้าวให้แม่
โอ้โห หมดหรือยังลูก
หมดแล้วครับ
โอ้โห ว้าว